กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยว EP นะครับตามคอมเมนต์พี่ๆท่านนี้เลยนะครับ ที่ขอมาให้แนะนำตำแหน่ง LB แล้วก็ RB นะครับ เน้นในส่วนของโหมด Manager ในงบไม่เกิน 60M เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับนะ ก่อนที่ไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมพาร์ทเติม FC Point นะครับร้าน คุกกี้แลนด์ Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป หรือจะ add ID Line ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับว่าตำแหน่ง LB แล้วก็ RB นะครับในงบไม่เกิน 60M ที่เราคัดมาให้จะมีตัวไหนกันบ้าง จะชื่นชอบหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม ก็จะรวมกันเลยนะครับผมนะก็จะมีทั้ง LB แล้วก็ RB นะครับผมนะ RB นะครับที่ผมดูมาก็จะมีทั้งหมด 10 ตัวด้วยกันนะครับนะ10 ตัวเนาะที่เหลือจะเป็น LB ซะส่วนใหญ่นะจะมีหลาย OVR มากๆนะครับนะ ในส่วนของตำแหน่ง RB นะครับผมแนะนำเจเรมี่ฟิมปงนะครับผมนะ AI ดีมากนะครับทั้ง Head to Head แล้วก็ Manager นะครับสามารถจัดเม็ดแดงได้นะครับผมนะ หรือถ้าเก็บอีกนิดนึงนะครับจัดเม็ดส้มเทรน 30 นี้บอกเลยว่าตึงๆนะครับสามารถใช้ในส่วนของโหมด Manager ก็ได้ Head to Head ก็ดีนะครับผมนะ ฝีเท้า 103 นะครับการตั้งรับ 81 สภาพร่างกายอยู่ที่ 76 นะครับในส่วนของค่าพลังนะครับ 5 ดาวเต็มท่า skill 3 ดาว คุณสมบัติครับเหนือชั้นเลี้ยงเร็ว work rate เป็นสูงกลางท่า skill เป็นตวัดชิงได้ส้นครับ เจเรมี่ฟิมปงนะครับจะเน้นไปทางการเลี้ยงบอลเป็นหลักนะครับก็แนะนำว่าให้อัพเป็นสมดุลก็แล้วกันนะครับผมนะสมดุลนะครับผมนะ จะไปเร็วๆหน่อยนะครับนะมีค่อนข้างเยอะนะครับนะ เจ้าคันเซโลนะครับจะมีทั้งหมด2ร่างนะครับผมนะตำแหน่ง RB จะเป็น OVR 95 กับ OVR 97 นะครับก็ตามงบกันเลยนะ ใครที่ชื่นชอบงบเท่าไหร่ก็สามารถจัดกันได้เลยนะเม็ดแดงครับราคาไม่แพง OVR 99 ในส่วนของ OVR 97 นะครับผม ก็จะได้เม็ดม่วงนะครับนะอันนี้จะได้เม็ดม่วงที่เหลือก็คือใครที่อยากจะตีขึ้นเม็ดแดงก็ต้องหามัสเคในการตีบวกนะครับผมนะก็จะยกตัวอย่างเป็นเอา OVR 97 ก็แล้วกันนะครับนะฝีเท้า 94 การตั้งรับ 90 สภาพร่างกายอยู่ที่ 83 นะครับผมนะสำหรับเจ้าคันเซโลเนาะ พลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งครับถ้า skill 4 ดาว คุณสมบัตินะครับ พยายามเตะลูกของสนามก่อนนะครับ เหนือชั้นยิงประตูที่ไกลนะครับ แล้วก็ยิงใส่ก้อย work rate เป็นสูงต่ำถ้า skill เป็นรูเลตนะครับ ในส่วนของเจ้าคันซิโลก็ จะเด่นไปในส่วนของการควบคุมบอลนะครับ ก็อัพเป็นสมดุลก็แล้วกันนะครับนะ ทั้ง 2 ร่างเลยนะครับผมนะ กาบข้าวนะครับ OVR 95 ในงบ 60M คุณก็ได้เม็ดแดงนะครับผมนะ ได้เม็ดแดงตัวนี้เก่งแน่นอนนะครับ ฝีเท้า 96 การตั้งรับ 89 สภาพร่างกายที่ 87 นะครับ ในส่วนของค่าพลังก็ ให้มา 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill 3 ดาว คุณสมบัติไม่มี work rate เป็นกลางๆนะครับ ก็อัพเป็นสมดุลเหมือนกันนะครับผม คาร์ลอสอาเปโต้นะครับ OVR 96 ครับ ตัวนี้ดีแน่นอนนะครับนะ ก็ ถ้าไหวนะครับนะเก็บอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะได้เม็ดแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่อยากซื้อเม็ดแดงก็มาจัด เม็ดม่วงก็ได้นะครับผมนะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับฝีเท้า 99 การตั้งรับอยู่ที่ 91 สภาพร่างกายอยู่ที่ 87 นะครับนะบอกเลยว่า H2H เล่นดีเหมือนกันนะครับ ค่าพลังงานนะครับให้มา 4 ดาวครึ่งครับถ้า skill ก็ 3 ดาวนะครับในส่วนของคุณสมบัตินะครับเลี้ยงเท้าไม่ถนัดเหนือชั้น work rate เป็นสูงกลางถ้า skill เป็นตวัดชิงด้วยส้นนะครับนะก็ค่าพลังเท่าที่ดูแล้วก็อัพเป็นสมดุลได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะเป็นคายวอลเกอร์ OVR 97 ในงบ 60M ก็ถือว่าได้เม็ดม่วงไหมเม็ดม่วงนี่คือถือว่ายากแล้วนะครับนะแต่ก็สามารถเก็บอีกนิดแล้วก็ซื้อได้นะครับนะสำหรับคายวอลเกอร์นะอันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ OVR คุณก็ซื้อได้นะแล้วก็หามาสเคในการตีบวกนะครับแต่ก็จะมีพี่น้องหลายคนเนาะบางคนแหละที่พูดมาว่าทำไมไม่ซื้อเม็ดแดงไปเลยนะครับนะเม็ดเขียวเม็ดน้ำเงินเม็ดม่วงเงี้ยเขาไม่เล่นกันแล้วเขาไปซื้อเม็ดแดงอะไรเงี้ยก็งบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับผมนะ คายวอลเกอร์ครับผมฝีเท้า 102 การตั้งรับ 90 สภาพร่างกาย 90 นะครับในส่วนของค่าพลังก็ ดูดีทุกอย่างนะครับนะคุณสมบัติทุ่มลูกไกลเลี้ยงเร็วนะครับแล้วก็ work rate เป็นสูงสูงถ้า skill เป็นตวัดชิงด้วยส้นนะอัพเป็นสมดุลนะครับเพราะว่าผมก็ใช้ OVR เท่าไหร่ OVR 100 หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับผม อ่ะกาบคา OVR 97 นะครับในงบ 60M คุณได้เม็ดไหนก็เม็ดม่วงนะครับซื้อได้อยู่นะครับผมนะ ฝีเท้า 98 การตั้งรับ 91 นะครับสภาพร่างกาย 88 ในส่วนของค่าพลังก็ 4 ดาวครึ่งถ้า skill 3 ดาว คุณสมบัติไม่มี work rate เป็นกลางๆนะครับ ก็อัพเป็นสมดุลได้เลยนะอัพ skill นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของซานเนตินะครับ OVR 97 งบ 60M ได้เม็ดม่วงนะครับนะได้เม็ดม่วงนะถ้าคุณอยากได้เม็ดแดงคุณก็หามาสเคในการตีบวกนะครับผม ฝีเท้า 93 นะครับการตั้งรับอยู่ที่ 95 สภาพร่างกาย 82 นะครับในส่วนของค่าพลังก็ 4 ดาวครึ่งถ้า skill 2 ดาว คุณสมบัติครับเล่นเพื่อทีม work rate สูงๆถ้า skill เป็นครึ่งบอลนะครับซาเนตินี้ AI ดีมากๆนะครับนะทั้ง Head to Head แล้วก็ Manager นะครับผมคาฟู ในงบ 60M คุณก็ได้เม็ดม่วงนะเม็ดม่วงตั้งซื้อได้นะครับ ฝีเท้า 100 นะครับ การตั้งรับ 92 สภาพร่างกาย 86 นะ ค่าพลังให้มา 4 ดาวครึ่งครับ ถ้า skill 4 ดาว คุณสมบัติครับ ยิงไซก้อย work rate เป็นสูงกลาง ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับสำหรับคาฟูก็เหมือนกันนะครับ อัพเป็นสมดุลก็แล้วกันนะครับผมนะ อัพ skill เป็นสมดุล จะไปเร็วๆหน่อยนะครับ ต่อไปอยู่ที่ตำแหน่ง LB กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเจ้าคันเซโลมีทั้งหมด 2 ร่างด้วยกันนะครับผมนะ ก็จะยกตัวอย่าง แล้วแต่งบนะครับนะ ใครชอบงบไหนก็ไปจัดร่างนั้นได้เลยนะครับผมนะ ก็จะยกตัวอย่างเป็นร่างนี้ก็แล้วกันนะ ในงบ 60M นะครับ คุณได้เม็ดส้มนะครับสำหรับเจ้าคันเซโลนะครับผม ฝีเท้า 93 นะครับ การตั้งรับอยู่ที่ 87 สภาพร่างกาย 82 นะครับ ในส่วนของค่าพลังก็ 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill 4 ดาว คุณสมบัตินะครับ พยายามเตะลูกของสนามก่อนเหนือชั้นนะครับ ยิงประตูที่ไกลนะครับ ยิงไซก้อย work rate เป็นสูงต่ำ ถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับ เจ้าคันเซโลอัพเป็นสมดุลนะครับผมนะ ชื่นชอบร่างไหนก็ไปจัดร่างนั้นได้เลยนะครับ เตโอเฮอร์นันเดสนะครับ ก็ มันจะมีหลายร่าง1ร่าง 2 ร่างแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ 3 ร่าง 4 ร่างจะพูดแบบโดยรวมก็แล้วกันนะครับ ใครชื่นชอบงบเท่าไหร่ไปจัดได้เลยนะครับผมนะถ้าเป็นร่างนี้นะครับ คุณจะได้เม็ดส้มนะครับ ในงบไม่เกิน 60M คุณซื้อได้นะครับนะ ต่อไปถ้าเป็นร่าง TOTY นะครับ ก็ ในงบ 60M คุณจะได้เม็ดแดงนะครับผมนะ ได้เม็ดแดงนะครับผม TOTS นะครับ ในงบ 60M คุณจะได้เม็ดม่วงนะครับผม ต่อไปร่างยูโรนะครับ คุณจะได้เม็ดน้ำเงินนะครับ ที่เหลือก็ไปหามาสเคในการตีบวกนะครับผม แล้วแต่ความชื่นชอบนะ เตโอเฮนเดสนะครับ ก็ตามงบเนาะ ก็จะมีทั้งความเร็วนะครับ ฝีเท้าที่ดีนะครับ การตั้งรับที่ดีเล่นได้ทั้ง Head to Head แล้วก็ Manager นะครับ แบบสบายๆเนาะ เนี่ย ค่าพลังก็บอกเลยว่าดูดีมากๆนะครับ พลังงานให้มา 5 ดาวเต็ม ถ้า skill 3 ดาวนะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับ ทุ่มลูกไกล ความเป็นผู้นำเลี้ยงเร็วนะครับ work rate เป็นสูงกลาง ถ้า skill เป็นตวัดชิงได้ส้นนะครับ เตโอก็อัพเป็นสมดุลนะครับผม อฟองโซเดวี่นะครับ OVR 94 นะครับ ในงบไม่เกิน 60M คุณได้เม็ดแดงนะครับผมนะ ฝีเท้าอยู่ที่ 103 นะครับ การตั้งรับ 86 สภาพร่างกาย 84 นะครับ ในส่วนของค่าพลังงานให้มา 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill 4 ดาว คุณสมบัติครับ เลี้ยงเร็ว work rate เป็นสูงกลางนะครับ ในส่วนของการอัพ skill ก็แนะนำว่าอัพเป็นสมดุลนะครับนะสำหรับอัลฟองโซเดวีนะชิติโคนะครับผมนะ OVR 94ในงบ 60M เม็ดแดงคุณซื้อได้นะครับนะ AID นะครับตัวนี้ H2H เล่นดี Manager ก็ดีเหมือนกันนะฝีเท้า 95 การตั้งรับ 90 สภาพร่างกายอยู่ที่ 78 นะครับ ในส่วนของค่าพลังครับให้มา 4 ดาวครึ่งถ้า skill 3 ดาว คุณสมบัติครับเน้น tackle ยิงไซก้อย work rate สูงกลางถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับก็อัพได้ทั้งตั้งรับแล้วก็สมดุลนะครับนะในส่วนของการอัพ skill นะ มีทั้งหมดกี่ร่างเนี่ย1ร่าง2ร่างนะครับ OVR 97 เหมือนกันเลยนะครับผมนะอัพได้เหมือนกันนะครับผม นูโน่เมนเนสนะครับผมนะ OVR 95 ตัวนี้ก็เก่งนะครับผม AID ด้วยนะก็ งบ 60M เม็ดแดงได้เลยนะครับ ฝีเท้า 100 นะครับการตั้งรับ 88 สภาพร่างกาย 83 นะครับในส่วนของค่าพลังนะครับให้มา4ดาวครึ่งครับถ้า skill 3 ดาวคุณสมบัติไม่มี work rate เป็นสูงกลางถ้า skill เป็นตวัดชิงได้ส้นนะครับก็ อัพเป็นสมดุลก็แล้วกันนะครับผมนะอัพเป็นสมดุลนะครับผม จะไปเร็วๆนะครับเพราะว่านักเตะมันค่อนข้างเยอะนะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของแคปดาบิล่านะครับจะมี OVR 95 แล้วก็ OVR 97 นะครับใครไหวร่างไหนไปจัดร่างนั้นนะครับผมแคปดาบิล่านะครับในงบ 60M เม็ดส้มซื้อได้ไหมก็เกินงบไปนิดนึงนะครับก็มาซื้อเม็ดแดงได้เลยนะครับผมนะสำหรับแคปดาบิล่านะ OVR 97 นะครับนะได้เม็ดไหนเม็ดม่วง OVR 100 นะครับแล้วแต่ความชื่นชอบนะครับไหวร่างไหนไปจัดร่างนั้นนะครับก็ ในส่วนของการอัพ skill ก็แนะนำว่าให้อัพเป็นสมดุลกับตั้งรับนะครับอัพได้2อย่างนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของซัมบอต้านะตัวนี้ผมแนะนำนะครับผมนะถ้าซื้อเนี่ยน่าจะจบอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามันครบเครื่องทุกอย่างนะครับทั้ง H2H แล้วก็ Manager นะซื้อเม็ดแดงได้เลยนะครับผม ซัมบอต้าครับฝีเท้า 96 นะครับการตั้งรับ 93 สภาพร่างกาย 88 นะครับไซส์5กว่า 5 นะครับผมนะข้อดีคือเรื่องเท้าพลังงานให้มา4ดาวครึ่งถ้า skill 4ดาวคุณสมบัติครับเน้น tackle work rate เป็นสูงกลางถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับซัมบอต้าอัพได้ทั้งสมดุลแล้วก็การตั้งรับนะครับผม ต่อไปนะครับผมนะโรเบอร์สันนะครับผมนะ OVR 96 นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อเม็ดแดงได้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบก็ไปซื้อเม็ดแดงนะครับผมนะ OVR 96 ฝีเท้า 96 นะครับการตั้งรับ 89 สภาพร่างกาย 84 นะครับค่าพลังงานให้มาเท่าไหร่นะครับ5ดาวเต็มนะครับถ้า skill 3ดาว คุณสมบัตินะครับพยายามเตะลูกขวางสนามก่อนเลี้ยงเร็ว work rate เป็นสูงสูงท่า skill เป็นตวัดชิงด้วยส้นนะครับก็อัพเป็นสมดุลกันแล้วกันนะครับผมนะ ต่อไปนะครับเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับผมโรเบโตคาร์ลอสเนาะ OVR 96 ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าคุณซื้อคุณต้องมาซื้อเม็ดน้ำเงินแล้วก็หามาสเคในการตีบวกนะครับนะ อันนี้ก็แนะนำแบบพื้นๆนะครับถ้าคุณอยากได้แบบ AI DD AI ตำนานแนะนำเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับ ฝีเท้า 101 นะครับการตั้งรับอยู่ที่ 89 นะครับสภาพร่างกายอยู่ที่ 89 เช่นกันนะครับในส่วนของค่าพลังงานก็ 4 ดาวครึ่งครับถ้า skill 3 ดาวคุณสมบัตินะครับทุ่มลูกไกลฟรีคิกทรงพลังนะครับเลี้ยงเท้าไม่ถนัดยิงไปดูที่ไกลนะครับแล้วก็ work rate สูงๆถ้า skill เป็นตวัดชิงที่ส้นนะครับก็อัพได้ทั้งสองอย่างนะครับสมดุลกับตั้งรับนะครับ เตโอเราพูดไปแล้วนะครับรวมๆแล้วนะครับนะต่อไปนะครับเป็นมาร์คกูกูเรย่านะครับ OVR 97 ก็ งบแรงไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าคุณซื้อคุณก็ต้องไปหามาสเคในการตีบวกนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ OVR นะครับผม อันนี้ผมให้แนวทางในการเป็นตัวเลือกนะครับ ถ้าอยากได้ OVR ก็หามาสเคในการตีบวกเพิ่มนะครับผม งบก็จะประหยัดนะครับ แล้วเราก็จะได้ OVR ทีมที่สูงขึ้นด้วยนะครับ ฝีเท้า 97 นะครับ การตั้งรับ 92 นะครับ สภาพร่างกายอยู่ที่ 83 ค่าพลังให้มา 4 ดาวครึ่งครับ ถ้า skill 3 ดาว คุณสมบัติครับ เหนือชั้น work rate เป็นสูงสูง ถ้า skill เป็นตวัดชิงในส้นนะครับผมก็อัพเป็นสมดุลแล้วก็การตั้งรับนะครับผม ชินิโคนะครับ เราพูดไปแล้วนะครับ แคปดาบิล่าเราพูดไปแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับ นี่เป็นตำแหน่ง LB แล้วก็ RB นะครับ งบไม่เกิน 60M นะ ใครชื่นชอบร่างไหนงบเท่าไหร่ไปจัดกันได้เลยนะ บอกเลยว่าเก่งทุกตัว AID ทุกตัวครับ เล่นได้ทั้ง H2H แล้วก็ Manager นะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ใครที่มีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมนะครับ ร้าน CookieLand Shop ยินดีให้บริการนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ